สวัสดีค่ะเพจรถไถพรวนดินเก่าญี่ปุ่นนะคะพิกัดอยู่ที่บึงฉวากสุพรรณบุรีค่ะคันนี้นะคะก็จะเป็นรถบดย่อยกิ่งไม้นะคะ สามารถบดหญ้าได้ด้วยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์คูโบต้านะคะเครื่องยนต์เป็นตัวใหม่แล้วค่ะ OHV นะคะ เครื่องยนต์4จังหวะ 6.2 แรงนะคะเพลาทดกำลังค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราเปิดก๊อกน้ำมันค่ะ โช้คค่ะ เปิดสวิตช์แล้วก็กระตุกได้เลยค่ะ กระตุกติดแล้วนะคะให้ปิดโช้ค ด้วยนะคะ1เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวเดินค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเกียร์นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวสับใบมีดนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวดึงไม้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมารับชมคลิปกันเลยค่ะ กำเลี้ยวสองข้างนะคะ นี่เราก็เช็คระบบให้พร้อมใช้งานแล้วค่ะ บดย่อยไม้ได้ประมาณ2นิ้วสบายๆนะคะ นี่ก็สีเดิมๆนะคะจากญี่ปุ่นค่ะ ปากข้างหน้าตรงนี้นะคะสามารถปรับได้เลยนะคะลูกค้าก็ปรับได้เลยค่ะว่าต้องการประมาณไหนนะคะ เราก็สับตัวดึงไม้เลยนะคะคือตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะจะไม่ทำงานนะคะ นี่เราต้องสับตัวนี้ก่อนค่ะ รถก็จะทำงานนะคะ สับไปข้างหน้าอย่างนี้นะคะใบมีดจะทำงานค่ะ ถ้าตรงนี้จะไม่ทำงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะถ้าลูกค้าจะเอาไปให้งัวกินนะคะถ้ามีรถบรรทุกแบบนี้นะคะก็ขนใส่รถได้เลยค่ะแล้วก็ไปดั้มให้วัวกินได้เลยค่ะ คลิปก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ฟันเฟืองนะคะ ตัวนี้จะมีให้2ชุดนะคะ ชุดแรกจะอยู่ในนี้อยู่แล้วนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นชุดที่2นะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก่อนเลิกใช้งานทุกครั้งนะคะ ให้ลูกค้าปิดก๊อกน้ำมันแล้วก็ปิดสวิตช์นะคะ แล้วก็ขยันดูพวกน้ำมันเครื่องนะคะ น้ำมันเครื่องจะเป็นเบอร์ 40 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ